This is Stapleton Airport Information Mike. Wind at 320 degrees at 6, temperature 53, altimeter 3000.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมากับซีรีส์เที่ยวไทย HI-END แล้ววันนี้นะคะพาทุกคนมาเที่ยวกับรีสอร์ทที่หรูที่สุดติดอันดับในประเทศไทย แพงที่สุดหรูหราที่สุดได้รางวัลรีสอร์ทโรงแรมที่ดีที่สุด 3 ปีซ้อนตั้งแต่ปี 2019 ถึงตอนนี้นะ ซึ่งวันนี้ค่ะเราอยู่ที่ไหนเป็นไปไม่ได้เลย นอกจากโซเนวาคีรี เราบินมาเป็น private flight ก็ขึ้นเครื่องจากสนามบินสุวรรณภูมิเลย แล้วก็เป็นเครื่องบินน่ะของโซเนวาคีรีเลย แล้วเราก็ได้รับการดูแลตั้งแต่เช็คอินโหลดกระเป๋าก็จะมีคนแบบเดินคู่ ดูแลอย่างดีเดินไปทางนี้นะคะ คือมีคนเดินประกบตลอดเวลาบริการดีมากเลยนะคะ ซึ่งเราคู่ควรกับบริการแบบนี้มากๆ และทุกๆคนก็คู่ควรเช่นกันนะคะ แล้วก็พอเรามาถึงเนาะตอนนี้เราก็นั่งอยู่ตรงเขาไม่มีล็อบบี้นะที่นี่เขาไม่มีล็อบบี้ตรงเนี้ยเรียกเหมือนประมาณว่าเป็นล็อบบี้ซึ่งเป็นที่ที่แบบให้นั่งเล่น เขาจะไม่มีเคาน์เตอร์เช็คอินนะคะแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มานั่งปุ๊บเขาจะเอาน้ำมาเสิร์ฟทันทีเลย แล้วทริปนี้จะ luxury ขนาดไหนบอกเลยว่าดีมากบริการดีมาก และระหว่างนี้เราก็นั่งดูฝนปรอยๆ ฝนพรำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ก็อากาศเย็น สบายชิลมากแล้วก็ได้พักผ่อนจริงๆ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องพาไปดูต่างๆ ตอนนี้เรามาอยู่ที่ห้องสมุดนะคะ ห้องสมุดนี้ก็จะแบบมีทั้งสมุดหนังสือแล้วก็มี DVD ให้เรายืมด้วยไปดูกัน ก็จะมีแบบหนังสือหลากหลายแบบเลยนี่มีอันนี้ด้วย แนว self help นะคะ แนวพัฒนาตัวเองด้วย แล้วก็เป็นพวก ท่องเที่ยวประเทศไหนประเทศไหนนะคะ อันนี้มี The Art of Rice คือศิลปะของข้าว หรืออันนี้ The Buddha คือมีค่อนข้างหลากหลายมากเลย แล้วก็มุมนี้นะคะ เขาจะมีเป็นคอมให้เราแบบเผื่อบงปิ้นงานอะไรอย่างนี้ ก็แบบมีให้ด้วยดีมาก แล้วระหว่างนั้นเขาก็ติด <laughs> ใบประกาศเกียรติคุณของเขารางวัลทั้งหลายทั้งปวงนะคะ อยู่ตรงนี้เอาเมื่อกี้หยิบมายังไม่ได้เอาไปคืน นี่หนังสือ Fearless Fearless ไร้ซึ่งความกลัวเข้าใจไหมเราต้องใช้ชีวิตแบบนี้ใช้ชีวิตแบบ fearless โอเคค่ะไปต่อค่ะมาเมื่อกี้เราหยิบมาตรงนี้ก็จะเป็นแบบ DVD ก็มีให้เลือกมากมายตอนแรกเขาบอกว่าอ๋อเอาให้เช่าค่ะอ๋อเปล่าไม่ได้ให้เช่าค่ะคือวันละ10 บาทเราบอกฮะใช่หรอแต่เขาล็อกไว้เราเปิดไม่ได้ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้เรื่องไหนก็ตรงนี้มีค่อนข้างเยอะเนาะก็กดกิ่งเรียกพนักงานเดี๋ยวเขาจะมาหยิบให้แล้วก็เอาไปดูที่วิลล่าของเราได้ เสียงชัดอีกแล้วเพราะอะไรรู้ป่ะมันนี่ เสียงความชัดเสียงนี้นะมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้ามันไม่มีมนัญญาแกดเจ็ตขาตั้งกล้องอัจฉริยะและไมค์ไร้สายสิ่งนี้นะคะใครคิดว่าอยากจะได้แบบนี้ทำงานได้ทุกที่แบบโค้ชใหม่นะคุณต้องแบบต้องเข้าแล้วล่ะเพราะอะไรรู้ป่ะคือไม่รู้ว่าจะพูดยังไงว่าทำไมไม่เอาอ่ะคือมันดีมากแล้วมันไม่ได้ดีแค่ขาตั้งกล้องนะเพราะว่าขาตั้งกล้องเนี่ยมันก็ทนทานมากแข็งแรงมากนะคะแล้วก็สูงมากยืนก็ได้นั่งก็ได้มีไฟด้วยและที่สำคัญเสียงนี้ที่คุณได้ยินไกลขนาดนี้นะคะมันจะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าไม่มีไมค์ไร้สายมนัญญาแกดเจ็ตเห็นไหมไกลไกลไหมไกลไหมไกลไหมไกลได้ขนาดไหนไกลได้10 เมตร เพราะฉะนั้น นี่คือสิ่งที่เขาใช้จริงๆแล้วก็ประทับใจจริงๆก็เลยเอามาบอกทุกๆคนเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณไปซื้อที่อื่นเนี่ยคุณอาจจะต้องแบบซื้อแล้วซื้ออีกซื้อหลายรอบตัวไมค์เนี่ยนะมันจะต้องมีแล้วแต่รุ่นซึ่ง แอดมินของเรานะคะจะให้คำแนะนำอย่างดี กับทุกๆรุ่นโทรศัพท์มือถือที่คุณจะต้องใช้ตัวแปลงซึ่งไม่ได้หมายความว่าซื้อแค่ของโค้ชใหม่แล้วคุณจะต้องใช้ตัวแปลงไม่ว่าคุณจะไปใช้ไมค์อะไรถ้ามันต่อกับมือถือของคุณคุณก็ต้องใช้ตัวแปลงแบบนี้เหมือนกันทุกประการนะคะเพราะฉะนั้นใครอยากได้เซตนี้ 3,800 ดูคลิปนี้อ่ะมาถึงตรงนี้เราก็แอบให้ราคาพิเศษจาก 3,800 บาทเราก็ให้ที่ 3,388 บาทแล้วแถมมินิคอร์ส10 เทคนิคออกหน้ากล้องสำหรับมือใหม่ไปให้ด้วยอย่าไปบอกใครนะ 3388 ส่งฟรีด้วยได้มินิคอร์สด้วยรีบแคปไปเลยแล้วก็ทักไปบอกแอดมินค่ะคือยังไงอ่ะก็แบบเราก็พาเที่ยวก็ต้องมีสปอนเซอร์นิดนึงใช่ปะล่ะ เขินอ่ะเดี๋ยวพาไปดูที่อื่นนะคะไปค่ะ ก็มาถึงห้องพักของเราแล้วห้องพักของเราวันนี้เป็นห้อง Ocean View Sunset นะคะเราก็เห็นวิว Sunset ตอนพระอาทิตย์ตกดินที่ห้องนี้เลยแล้วก็ห้องจะสวยแค่ไหนไปดูกันเลยค่ะ พอเดินมานะจากหน้าประตูเราก็จะมาถึงทางเข้าห้อง ซึ่งทางเข้าห้องตรงนี้เป็นประตูห้องนอน ส่วนตรงนี้เป็นทางเข้าไปสู่โซนห้องน้ำที่ใหญ่กว่าห้องนอนนะ เดี๋ยวพาไปดูห้องนอนก่อน ก่อนเข้าค่ะ ที่นี่เขาจะมีคอนเซปต์ no news no shoes แต่ว่าส่วนตัวเองเป็นคนที่ต้องการใส่รองเท้าตลอดเวลานะคะใครที่แบบว่าถอดรองเท้าแล้วก่อนเข้าเนี่ยเขาจะมีน้องเม่น ให้ทำความสะอาดเท้าแบบนี้คืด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 แบบนี้ แบบว่าเอาสิ่งสกปรกออกจากเท้าที่ตัวน้องเม่นเขาจะมีเม่นเต็มไปหมดเลยอ่ะแล้วก็มาดูอันนี้เป็นห้องนอนของเรา แล้วพอเข้ามาในห้องนอนนะ ห้องนี้ที่เรามาเป็นทริป anniversary ครบรอบแต่งงานใช่ไหมคะ ตอนวันแรกที่เข้ามาเขาก็จะวางไว้เลย เป็นแบบ Happy Anniversary อยู่บนเตียงนะคะ แล้วก็ห้องนี้พอเดินเข้ามาในห้องเนี่ย จะบอกว่าไม่ได้มีอะไรที่หรูหราอะไรกว่าปกติ แต่เดี๋ยวท้ายคลิปจะมาสรุปให้ฟังว่าโซเนวาคีรีที่นี่มันดียังไงนะอ่ะเข้ามาปุ๊บก็เป็น เตียงนะคะ แล้วก็ตรงนี้เป็นหีบสมบัติ หีบสมบัตินี้พอเปิดขึ้นมาเราจะเจอกับทีวี แต่ว่าเป็นคนที่เราไม่ดูทีวีไงใช่ป่ะ เราดูแต่แบบอะไรที่เราเลือกที่จะเสพเข้าตัวเรา เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ได้เปิดหีบนี้เลย ก็จะตั้งเป็นหีบสมบัติอยู่ตรงนี้นะคะ ส่วนมุมนี้เขาก็จะมีให้เล่นหมากรุก <laughs> หมากรุกหมากฮอตอะไรก็ไม่รู้เนาะ ก็แบบน่ารักดี แล้วจากวิวเตียงนอนเนี่ยเราสามารถมองเห็นวิว ocean วิวแบบมหาสมุทรกว้างมาก ซึ่งสวยมาก ห้องนี้จะบอกว่าเป็นห้องที่ ไม่ใช่ห้องที่แพงที่สุด แต่ว่าไปดูห้องที่แพงที่สุดมาแล้วเป็นห้อง beach view แต่ว่าเป็นห้อง beachfront แต่ว่าสู้ห้องนี้ไม่ได้เลยวิวสู้ไม่ได้เลย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจะมานะคะ แนะนำเลย Ocean View Sunset นะคะ พอเปิดออกมาอย่างนี้นะคะ เราก็จะมาเจอกับสระว่ายน้ำล้อมรอบห้องอยู่ตรงนี้ สวยมาก อ่ะ มาดูนะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องแบบ shower ไม่ใช่ <laughs> ห้องล้างมือล้างหน้าก็จะมี his and her มี 2 อันนะ แต่ว่า ห้องนี้จะไม่มีแบบ ตู้เสื้อผ้าหรือว่าห้องแต่งหน้านะคะ เพราะอยู่อีกห้องนึงเดี๋ยวพาไป ระหว่างที่เรากำลังจะเดินไปห้องเสื้อผ้านะคะ เราก็จะเจอกับ อ่างอาบน้ำท่ามกลางขุนเขาดูสิ มันดูสดชื่นไหม มาห้องนี้นะคะ ห้องนี้ก็จะเป็นห้องแต่งตัว ก็จะมีแบบไม้แขวนแล้วก็เป็นโต๊ะแต่งหน้านะคะ และโซนนี้ก็จะเป็น living area ใน outdoor นะคะ ก็จะมีแบบ ที่นั่งโซฟาตรงนี้ แล้วลงมาก็จะมีโต๊ะอาหารตรงนี้ ซึ่งเขาจะเอาพวกอาหารอะไรมาเสิร์ฟเนี่ยเขาก็จะทำให้ตรงนี้เลย ถ้าเกิดว่าเขา cook เลยนะเขาแบบ cooking เลยเขาก็จะมาทำให้ตรงนี้เลย แล้วเราก็จะได้ทานอาหารสดๆ แบบขึ้นจากเตาสดๆ ร้อนๆ fresh มาก ก็จะนั่งทานกันตรงนี้ค่ะนะ ก็ นั่งทานไปดูวิว ocean view ไป มันฟินมากอะ แล้วก็ตรงนี้นะเป็นโซนที่เป็นที่พักผ่อน ก็จะมี daybed แล้วก็มีโต๊ะทานข้าว เราสามารถสั่งอาหารเข้ามาทานในวิลล่าได้ จะบอกว่าการที่เรามาพักที่นี่นะคะ มันคุ้มค่ากับสิ่งที่เราจ่าย แต่เราไม่ได้มาเพื่อต้องการความคุ้มค่าทุกอย่าง เราไม่ได้ใช้ facility ทุกอย่าง เราไม่ได้กินอาหารทุกๆอย่างที่เขาเตรียมเอาไว้ เพราะว่ามันเยอะมากๆ แต่จะบอกว่ารู้เลยว่าคนที่มาที่นี่ส่วนใหญ่เหมือนเราแน่นอนคือต้องการ พักผ่อนจากสิ่งที่มันเหนื่อยแล้วอ่ะจากในการทำงานต่างๆ แล้วมาที่นี่ต้องการมาพักผ่อนจริงๆ แล้วห้องเนี่ยเขาออกแบบมาให้ตอบสนองความต้องการกับคนกลุ่มนี้จริงๆนะคะ จะบอกว่ามองไปแล้วเห็นเป็นวิวแบบนี้ มันอิ่มเอมแล้วก็มันรู้สึกว่าได้รับพลังงาน ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งจากมุมนี้จากห้องเรานะคะ มองไปก็จะเห็นสนามบินไม้ซีที่เกาะไม้ซีนะ ที่เป็นสนามบินของโซเนวาเนี่ย เวลาเครื่องขึ้นลงเขาก็จะลงที่เกาะไม้ซีอยู่ข้างหน้าของเราเลย จะบอกว่ามาที่นี่มี activity เยอะมาก มีสิ่งที่ให้เราแบบทำเยอะมากๆ มี relax เยอะมากๆ แต่ว่า สรุปให้ฟังละกันว่าทริปนี้ที่มาเนี่ยจริงๆต้องการมาพักผ่อน แล้วก็ต้องการตัด จากสิ่งที่มันแบบวุ่นวายวุ่นวายแล้วมาที่นี่นะคะ ความ luxury ของที่นี่อ่ะมันไม่ได้มีสถาปัตยกรรมหรือว่า อะไรที่หรูหราโอ่อ่าอลังการ ไม่ได้มีอะไรที่นำเข้าจากต่างประเทศมาเพื่อให้คนดูเพื่อความหรูหรา เพราะว่าสิ่งนั้นจริงๆแล้วหาที่ไหนก็ได้ที่ไหนก็มี แต่คนที่มาที่นี่เขายอมจ่ายแพง ยอมจ่ายกันหลักแสนหลักล้านเนี่ยเพื่อมาอยู่ที่นี่แค่ไม่กี่วันเนี่ย รู้เลยว่าความ luxury ที่แท้จริง ที่โซเนวาคีรีเขาต้องการนิยามขึ้นมาเนี่ยมันคือความง่าย มันคือความใส่ใจ มันคือการบริการที่ลูกค้าเนี่ยได้รับแบบไม่มี อะไรมาขุ่นเคืองระคายเคืองใจเลย และ จะบอกว่าสิ่งนี้ที่โซเนวาคีรีเขาสร้างขึ้นมานะ ไม่ว่าจะเป็นรีสอร์ทท่ามกลางขุนเขาที่ไม่รบกวนธรรมชาติ การจ้างงานจากคนที่อยู่ในพื้นที่เพื่อมาเป็นพนักงานของรีสอร์ทหรือว่าสวัสดิการที่ให้พนักงานค่อนข้างดี แล้วก็อาหารต่างๆ ปลาที่เขาเอามาให้เราอ่ะเขาบอกเลยว่าเขาจะใช้ปลาที่มีอยู่ในธรรมชาติค่อนข้างเยอะ เขาจะไม่ใช้ปลาที่หายาก เพราะเขาต้องการอนุรักษ์ และช่วงปกตินะคะที่ สถานการณ์ปกติเนี่ยเขาจะมีพาไปดูหมู่บ้านชาวประมง พาไปทานอาหาร ตามพื้นที่แบบดูชุมชนหน่อย แต่ว่าเป็นเชฟของเขา หรือว่าพาออกไปตกปลา พาไปตกหมึก พาไปดำน้ำซึ่งเรือที่เขาใช้อะเขาก็ใช้เรือที่มันไม่รบกวนธรรมชาติ อนุรักษ์ธรรมชาติเช่นกัน สิ่งนี้เป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนมองข้าม เพราะว่าความ luxury ที่แท้จริง คุณนิยามมันขึ้นมาเองได้ อาจจะเป็นความง่าย ความจริงใจ ความพิเศษ เพื่อสร้างประสบการณ์ให้กับลูกค้า ลองเอาไปคิดกันดูว่าธุรกิจของคุณ อาชีพของคุณสามารถสร้างความใส่ใจให้ประสบการณ์ หรือว่าทำให้ลูกค้าประทับใจได้ยังไง โดยที่ไม่จำเป็นต้องทำให้มันหรูหราเหมือนกับที่อื่น เพราะว่าความหรูหราเนี่ยมันสู้กันเดี๋ยวคนอื่นมาก็สู้ได้แล้วถูกปะแต่ว่าการบริการประสบการณ์ ความใส่ใจ ความตั้งใจหรือแม้แต่story ที่คุณใส่เข้าไปในเรื่องราวต่างๆ แม้แต่จานอาหารนะที่เขาตกแต่งจานอ่ะเขายังบอกเลยว่าเฮ้ยสิ่งที่เขาตกแต่งเขาเด็ดมาจากไม้ไผ่ตรงหน้าห้องเราเพื่อเอามาตกแต่ง เพื่ออยากให้มันเชื่อมโยงกันทุกๆอย่าง แบบนี้ค่ะ ลองไปดูกัน และใครนะคะที่อยากจะเรียนรู้เอาความ Luxury เข้าไปบวกกับธุรกิจของคุณ กับการค้าขายของคุณ กับอาชีพของคุณ กับสิ่งที่คุณทำอยู่ เพื่อเพิ่มมูลค่าให้กับธุรกิจของคุณ ให้กับรายได้ให้กับยอดขายของคุณเนี่ยโค้ชใหม่เปิดคอร์สใหม่ล่าสุดนะคะ ชื่อว่าคอร์ส The Art of Luxury Marketing วิชามารการตลาด Luxury ค่ะ ที่จะเอาไปผนวกกับทุกธุรกิจของคุณได้ เอาไปเพิ่มมูลค่าให้กับธุรกิจของคุณได้ ไปสร้างยอดขายกับธุรกิจของคุณได้ ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องสร้างหน้าร้านใหญ่โต แต่ว่าเรามีกลเม็ดเคล็ดลับยังไง มีกลยุทธ์แบบไหนที่จะไปเพิ่มมูลค่าได้ เพราะอย่างที่บอกโซเนวาคีรี ถ้าเกิดว่าเป็น เขาขายแค่ห้องพักแบบนี้ ที่อื่นก็มีค่ะ คืนละ2-3 หมื่นก็มี แต่ว่าเขาสามารถชาร์จได้หลักแสนหลักล้านเนี่ย เพราะอะไร และความลับจะให้ไว้อยู่ในคอร์สนี้ค่ะ The Art of Luxury Marketing ใครอยากรู้นะก็ติดต่อที่ Line แอดไปขอราคาพิเศษได้ แต่จะบอกว่าทริปนี้ค่ะ เราจะขาดไปกันไม่ได้เลยกับสปอนเซอร์ของเรานั่นก็คือ มนัญญาแกดเจิตนั่นเอง ใครอยากได้นะคะ เหมือนไมค์อันนี้ที่ใช้อยู่เป็นไมค์ไร้สายมนัญญาแกดเจิตแล้วก็ขาตั้งกล้องมนัญญาแกดเจิตพกไปด้วยทุกที่ทำเงินได้ทุกที่ทำได้ทุกเวลา ใครที่อยากได้คลิปนี้อย่างที่บอกให้ราคาพิเศษไปกลางคลิปนะ ใครอยากได้ก็รีบทักไปเลยค่ะ